อยากรู้กันไหมครับว่าจ่ายเพิ่มอีกแสนกว่าบาทจากตัว Turbo EL Plus เนี่ยใน e:HEV Hybrid EL Plus ได้อะไรบ้าง โอ้โห ของเพิ่มขึ้นมาเพียบจนน่าอิจฉาเลย และเหตุผลอะไรที่รุ่น RS จ่ายเพิ่มอีก130,000ถึงไม่น่าเล่นเท่าตัว EL Plus แต่ก็ยังมีคนจ่าย130,000เพื่อออปชันที่เพิ่มมาไม่กี่อย่างเท่านั้นเอง จะแตกต่างกันตรงไหน Turbo Hybrid EL Plus RS ไปชมกันครับ ฮัลโหล สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ตามที่บอกไปในคลิปที่เราพาไปรีวิวและลองขับ Honda Civic e:HEV RS แล้วนะครับ ว่าจะมาเจาะในรายละเอียดเจาะสเปค รุ่นย่อยทั้ง 2 รุ่นทั้ง EL Plus และ RS ว่าต่างกันตรงไหนในส่วนของรุ่น e:HEV หรือว่ารุ่น Hybrid นะครับ ตอนนี้เนี่ย Honda จะมี Civic ทั้งหมดอยู่ 4 รุ่นย่อยด้วยกัน เป็น Turbo 2 รุ่นย่อย และ e:HEV 2 รุ่นย่อยครับ Turbo จะมี EL EL Plus e:HEV จะมี EL Plus และ RS ซึ่งในรุ่นของ Turbo และ e:HEV EL Plus นั้น ออปชันไม่เหมือนกัน และมีราคาที่ต่างกันอยู่ 119,100 บาทด้วยนะครับ ทีนี้ขอพูดถึงในรุ่น Turbo หน่อยแล้วกัน ในรุ่น Turbo เนี่ย EL กับ EL Plus เนี่ยไม่ได้ต่างกันมากนะครับ ทั้ง 2 รุ่นใช้เครื่องยนต์ 1.5 ลิตร Turbo เกียร์ CVT ให้พละกำลังสูงสุด 178 แรงม้า 240 นิวตันเมตรด้วยกัน ออปชันที่เพิ่มจากตัว EL ไป EL Plus ในรุ่น Turbo เนี่ย หลักๆเลยคือส่วนของเบาะหนังนะครับ จากเบาะผ้าจะได้เป็นเบาะหนัง กระจกมองข้างพับไฟฟ้า พวงมาลัยหุ้มหนัง เบาะปรับไฟฟ้าฝั่งคนขับ ช่องเชื่อมต่อ USB จะเพิ่มเป็น 3 ตำแหน่ง และมีลำโพง 8 ตำแหน่งในราคาที่เพิ่มมา 45,000 บาท ฉะนั้นถ้าให้แนะนำจะซื้อ EL แล้วขยับอีกนิดนึงนะครับ 45,000 บาทมาเป็น EL Plus จะดีกว่าเนาะได้ออปชั่นความสะดวกสบายในการอยู่ในห้องโดยสารเพิ่มเข้ามา ส่วนรุ่น e:HEV ครับ ในส่วนของ EL Plus เนี่ย ราคาเพิ่มขึ้นมาถือว่าพอสมควรเลยจากรุ่น Turbo EL Plus นะครับ แต่ว่าแน่นอนว่าออปชันทั้งภายนอกและภายในก็มีการเปลี่ยนแปลงไปด้วยนะครับ อย่างแรกเลยคือภายนอกของเขาเนี่ยมาพร้อมกับไฟหน้าแบบ Full LED แล้วแค่นี้ก็น่าอิจฉาแล้วนะครับ ถ้าเป็นตัว Turbo ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ฮาโลเจนโคมเหลืองเลย แต่ถ้าเป็น EL Plus ในรุ่น e:HEV ไฟหน้า Full LED ล้อแม็กซ์ของเขาจาก 16 นิ้ว ขยับขึ้นมาเป็น 17 นิ้ว เป็นลวดลายของล้อแม็กแบบเดียวกับในตัว Turbo RS ก่อนหน้านี้ แต่มีการทำสีใหม่นะครับ ขุมกำลังเปลี่ยนจาก 1.5 ลิตร Turbo เป็น 2.0 ลิตร Hybrid iMMD หรือว่า e:HEV นั่นเองครับ เครื่องยนต์ 2.0 ลิตร Direct Injection เนี่ย จะให้พละกำลัง 141 แรงม้า 182 นิวตันเมตร มอเตอร์ไฟฟ้าของเขา รีดพละกำลัง 184 แรงม้า 315 นิวตันเมตร ทำงานร่วมกับเกียร์ eCVT ขนาดถังน้ำมันจะเปลี่ยนจาก 47 ลิตร ที่รองรับ E85 เนี่ยเป็น 40 ลิตร รองรับแค่ E20 เท่านั้น นอกเหนือไปจากโคมไฟหน้า Full LED แล้วก็ล้อ Max แบบใหม่แล้วนะครับ ในรุ่น e:HEV EL+ จะได้มือเปิดประตูภายนอกที่เป็นสีเดียวกับตัวรถ แต่จะมีการตกแต่งด้วยแถบโครเมียม ระบบปัดน้ำฝนจะเป็นแบบอัตโนมัติ rain sensor ท่อไอเสียในรุ่นเทอร์โบที่เป็น 2 ท่อ จะกลายเป็นท่อไอเสียแบบเดี่ยว ช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลัง เบาะนั่งตอนหน้านะครับ จะปรับด้วยไฟฟ้า 4 ทิศทาง จากในรุ่น EL Plus ของตัวเทอร์โบเนี่ยจะปรับไฟฟ้าแค่ฝั่งคนขับเท่านั้น พอเป็น EL Plus ของ e:HEV ปรับไฟฟ้าทั้ง 2 ตำแหน่งคู่หน้าเลย กระจกมองหลังเป็นแบบปรับลดแสงอัตโนมัติ หน้าจอเครื่องเสียงนะครับ Infotainment เปลี่ยนเป็นทัชสกรีนขนาด 9 นิ้ว รองรับ Apple CarPlay แบบ Wireless แต่ว่าไม่มี Wireless Charging รองรับระบบสั่งการด้วยเสียงของ Siri ปุ่มควบคุมเครื่องเสียง ปุ่มรับสายโทรออกบนพวงมาลัย มาตรฐานตั้งแต่รุ่น EL Turbo ช่อง USB จะเพิ่มเป็น 4 ช่อง มีระบบปรับอากาศอัตโนมัติ เรือนไมล์ยังคงเป็นเรือนไมล์ 7 นิ้วแบบในรุ่น Turbo ลำโพงมี 8 ตำแหน่งเช่นเดียวกับในรุ่น Turbo EL Plus เพิ่มในส่วนของระบบช่วยชะลอความเร็วที่พวงมาลัยนะครับที่จะเป็น Paddle Shift เนี่ยเพื่อช่วยหน่วงรถนะครับในการชะลอตัวจะเพิ่มเข้ามา มีโหมดการขับขี่แบบสปอร์ต กล้องถอยหลัง 3 ระดับมีเหมือนกัน มีไฟฉุกเฉินอัตโนมัติ Emergency Brake เนี่ยเหมือนกันนะครับ ล็อกรถอัตโนมัติเมื่อเดินห่างจากตัวรถ ล็อกรถอัตโนมัติเมื่อความเร็วถึงระดับหนึ่ง มีระบบเตือนความเหนื่อยล้าของ driver ทั้งหมดนี้นะครับเป็นมาตรฐานตั้งแต่รุ่น EL ของ Turbo แล้ว แต่ในรุ่นนี้ยังได้เพิ่ม Active Noise Cancellation หรือระบบควบคุมเสียงรบกวนเข้าห้องโดยสาร มี Honda Lane Watch มีเสียงเตือนคนภายนอกขณะขับขี่ด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า มีระบบเตือนคาดเข็มขัดนิรภัยสำหรับเบาะนั่งตอนหลัง และที่ทางด้านหลังนะครับจะมีการเก็บอุปกรณ์อุดการรั่วซึมของยางชั่วคราวเอาไว้ในรุ่นนี้ ระบบ Honda Sensing นะครับปรับไฟสูงอัตโนมัติ ระบบเตือนและช่วยควบคุมรถเมื่อออกนอกช่องทางเดินรถ ช่วยควบคุมรถให้อยู่ในช่องทางเดินรถ เตือนการชน คนเดินถนนพร้อมช่วยเบรกนะครับ ควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันพร้อมปรับความเร็วตามคันหน้า with low speed ระบบเตือนเมื่อรถคันหน้าเคลื่อนที่เนี่ยทั้งหมดมีอยู่ใน Honda Sensing และมีอยู่ในทุกรุ่นย่อยของ Honda Civic ไม่ว่าจะ Turbo หรือ e:HEV แต่นะครับก็ยังไม่มี Blind Spot ยังไม่มีกล้องรอบคัน 360 องศา เซ็นเซอร์การชนก็ยังไม่มี ทีนี้ครับเรามาดูกันที่ตัวท็อป e:HEV RS นะครับเพิ่มอีก 130,000 บาท ได้อะไรเพิ่มจากตัว EL Plus e:HEV บ้าง เรือนไมล์หน้าจอของเขาจะเป็น TFT ขนาด 10.2 นิ้ว ฟังก์ชันการใช้งานทุกอย่างจะเหมือนกับในตัว Turbo RS ก่อนหน้านี้เลยนะครับ มือเปิดประตูภายนอกเป็นสีดำ ตกแต่งด้วยแถบโครเมียม ท่อไอเสียแบบเดี่ยวพร้อมปลอกโครเมียม สปอยเลอร์ด้านหลังเป็นแบบสีดำ เสาอากาศ shark fin antenna สีดำครับ มีแบช RS ด้านหน้าและด้านท้าย วงล้อจะเปลี่ยนล้อแม็กจาก 17 นิ้ว ในตัว EL Plus e:HEV เป็น 18 นิ้ว 4 Two Tone ไซส์ยางขยับขึ้นมาเป็น 235/40 ภายในห้องโดยสารจะตกแต่งด้วยโทนสีดำ เบาะนั่งครับจากหุ้มหนัง ก็จะเป็นหุ้มหนังกับหนังกลับ และตกแต่งด้วยด้ายสีแดงเช่นเดียวกับที่พวงมาลัยที่จะมีการเดินตะเข็บด้ายสีแดง มี Ambient Light สีแดงเท่านั้นนะครับ กุญแจจะเพิ่มฟังก์ชันการใช้งานของตัว Honda Smart Key Card เข้ามา ระบบปรับอากาศอัตโนมัติจะเป็นแบบแยกอิสระซ้ายขวา Dual Zone เบาะนั่งด้านหลังจะสามารถพับอิสระ 60-40 ถ้าเป็น EL Plus ตัว e:HEV จะไม่สามารถพับเบาะด้านหลังได้นะครับ มี Wireless Charger เพิ่มเข้ามาที่ตอนหน้า แป้นเบรก แป้นคันเร่งเป็นแบบสปอร์ต มาพร้อมระบบนำทาง Navigation System และระบบเชื่อมต่อ Honda Connect ในรุ่น e:HEV RS เท่านั้นครับ สำหรับผมนะ ดูราคาที่ต้องจ่ายเพิ่มที่ 130,000แล้วเนี่ย ผมค่อนข้างโอเคกับตัว EL Plus มากกว่านะที่ 1,129,000 บาท เพราะออปชันต่างๆเนี่ยกระโดดขึ้นมาจากตัว EL Plus Turbo พอสมควรเลย แต่ก็ต้องอยู่ที่คุณผู้ชมเลือก ถ้าอยากได้ความสปอร์ต เป็นสายซิ่งที่เอารถไปทำต่อทำเครื่องต่อ 1.5 เบนซินเทอร์โบเนี่ยก็ถือว่าจะตอบโจทย์มากกว่านะครับ แล้วส่วนต่างไปแต่งเพิ่มไปทำช่วงล่างไปซื้อชุดแต่งเนี่ยผมว่าก็จะได้รถที่ตอบโจทย์คุณผู้ชมมากกว่า แต่ถ้าคุณเป็นสายที่ต้องขับรถเดิมนะครับไม่ได้อยากจะเอาตัว 1.5 Turbo ไปทำต่อเนี่ย e:HEV ก็จะตอบโจทย์ในเรื่องของพละกำลังความแรง ความพุ่งติดเท้าในแบบมอเตอร์ไฟฟ้า และจะได้เรื่องของความประหยัดที่มากกว่าในรุ่นเทอร์โบด้วย แต่ราคาก็เพิ่มมา นอกจากราคาที่เพิ่มมาจะได้เรื่องของขุมกำลังที่เปลี่ยนไปเป็นไฮบริดแล้วเนี่ย ยังได้นะครับในเรื่องของไฟหน้า LED มาแล้วนะ ได้ตัว Infotainment 9 นิ้วแล้ว ล้อแม็กก็เป็นเหมือน Turbo RS ก่อนหน้านี้เลย มีฟังก์ชันการใช้งานต่างๆ เพิ่มขึ้นมา ถือว่าพอสมควรแล้วก็สมเหตุสมผลที่จะจ่ายเงินเพิ่มนะครับ ส่วนใครอยากไปสุดเนี่ย บางคนเขาบอกว่ายอมจ่ายเงินเพิ่มมาซื้อ RS เพราะอยากได้จอเรือนใหม่ 10.2 นิ้วเนี่ย ก็มีตอนผมรีวิวรุ่นเทอร์โบก็มีคนบอกว่าก็แค่อยากได้หน้าจอตรงนี้ก็เลยจ่ายเพิ่มก็มีนะครับ ซึ่งจะเป็นประเด็นสำคัญที่ทำให้คุณเลือกตัว e:HEV RS เลยนะครับ อีกอย่างหนึ่งคือเบาะหลังที่ปรับพับได้ อยากได้เบาะหลังที่ปรับพับได้ต้องซื้อตัว e:HEV RS เท่านั้น เพราะตัว EL Plus ในรุ่น e:HEV ไม่สามารถปรับพับเบาะหลังได้นะครับ ชุดตรงชุดแต่งต่างๆ รอบคัน ก็แล้วแต่ความต้องการของคุณผู้ชมแล้วกัน สวยก็ขยับมา RS เลย หรือจะเอาส่วนต่าง130,000ไปซื้อชุดแต่งเองเพิ่ม เอาไปทำช่วงล่างให้สปอร์ตมากขึ้น ให้ตอบโจทย์การขับขี่ของคุณมากขึ้น ก็จะเป็นเรื่องที่ดีนะครับ อีกอย่างหนึ่งทั้ง 2 รุ่นนี้เนื่องจากมีขนาดแม็กที่แตกต่างกันด้วยเนี่ย แน่นอนว่าก็จะมีการเซตค่า K นะครับ มีเซตค่า damping ของช่วงล่างที่ต่างกันด้วย แต่ในตัว e:HEV เนี่ยก็จะได้ช่วงล่างแบบนุ่มสบายชัดเจนนะครับ ในขณะที่เทอร์โบก็จะมีความสปอร์ตมากกว่านั่นเอง ส่วนราคาจำหน่ายทั้งหมดของ Civic นะครับ 4 รุ่นดังนี้เลยนะครับ 1.5 Turbo EL 964,900 บาท 1.5 Turbo EL Plus 1,009,900 บาท ในรุ่นไฮบริดครับ e:HEV EL Plus 1,129,000 บาท และ e:HEV RS 1,259,000 บาท ใครที่ยังไม่ได้ดูเทียบ0ถึง100 ของทั้ง 2 รุ่นเนี่ย ก็อย่าลืมไปดูย้อนหลังกันได้รวมถึงรีวิวรอบคันแบบไวๆและลองขับของตัว e:HEV RS กันด้วย มีลงในช่อง GEAR UP เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลากันไปก่อนผิดพลาดข้อมูลตรงไหนประการใด ต้องขออภัยพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ